อีกด้านหนึ่งการประชุมเพื่อหารือเรื่องสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครนเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่เมืองเจดดาของซาอุดีอาระเบีย มีหลายๆประเทศหลักๆเข้าร่วม แต่ทางรัสเซียไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมนะคะ ขณะที่ยูเครนเองก็มีความหวังว่าการประชุมที่เกิดขึ้นก็จะนำไปสู่การช่วยหาทางออกของสงครามที่เกิดขึ้นค่ะ อังเดร เยอร์มักหัวหน้าสำนักประธานาธิบดียูเครนเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เข้าร่วมประชุมสันติภาพที่จัดขึ้นที่เมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบียระหว่างวันที่ 5 และ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาระบุว่าการเจรจาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและการสร้างสันติภาพที่เที่ยงธรรมและยั่งยืนเป็นสิ่งที่จำเป็นการประชุมในครั้งนี้จัดโดยยูเครนและชาติพันธมิตรรัสเซียไม่ได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียเซอร์เกย์ ริยาคอฟระบุกับสื่อว่าการประชุมเป็นภาพสะท้อนความพยายามที่ไร้ประโยชน์ของชาติตะวันตกในการพยายามดึงประเทศซีกโลกใต้มาสนับสนุนจุดยืนของผู้นำยูเครนผู้แทนจาก 42 ประเทศรวมทั้งจีน อินเดีย สหรัฐ สหภาพยุโรปเข้าร่วมประชุมนะคะยูเครนตั้งเป้าเรียกเสียงสนับสนุนจากนานาชาติต่อแผนสันติภาพ 10 ข้อของยูเครนซึ่งรวมถึงให้รัสเซียถอนทหารออกจากยูเครนและคืนดินแดนกลับให้ยูเครนด้วยประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนประเมินผลการประชุมค่ะ
Це одне з найголовніших завдань. Чим більшою буде консолідація. Там представлені 42 країни, різні континенти, різні політичні підходи до глобальних справ. Але всіх єднає пріоритет міжнародного права, і саме для цього Україна запропонувала формулу миру, бо міжнародний порядок, заснований на правилах та порушений російською агресією, має бути відновлений.
ผู้นำยูเครนคาดหวังว่าการพูดคุยสันติภาพในระดับผู้นำภายใต้ข้อเสนอของยูเครนจะเกิดขึ้นภายในปีนี้ด้านรัฐมนตรีกระทรวงการสื่อสารของซาอุดีอาระเบียเห็นด้วยต่อการเดินหน้าเจรจาเพื่อวางรากฐานการเจรจาสันติภาพเจ้าหน้าที่จากสหภาพยุโรประบุว่าผู้เข้าร่วมประชุมวางแผนตั้งคณะทำงานร่วมเพื่อพิจารณาประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นจากสงครามถึงแม้การร่วมประชุมครั้งนี้ของจีนจะถูกมองว่าอาจจะเป็นการส่งสัญญาณปรับท่าทีแต่นักวิเคราะห์มองว่าไม่ใช่การเปลี่ยนท่าทีที่สำคัญนักการทูตตะวันตกย้ำความสำคัญของบทบาทซาอุดีอาระเบียในการเชิญประเทศต่างๆเข้าร่วมและสามารถใช้ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างจีนรัสเซียและยูเครนในการเดินหน้าจัดการประชุมครั้งนี้